สวัสดีครับ ถ้าคุณมีเพื่อนชาวต่างชาติที่เป็นหมอหรือพยาบาล คุณอาจจะได้ยินเขาพูดถึงตนเองทำนองว่า I'm on call อีกครั้งหนึ่งครับ I'm on call ลักษณะอย่างนี้ใช้อธิบายสถานการณ์ที่คุณหมอหรือพยาบาลไม่อยู่ที่โรงพยาบาล อาจจะอยู่บ้านก็ได้ แต่เมื่อเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นที่โรงพยาบาล ก็จะถูกเรียกไปทำงานทันที นี่คือสภาพที่เราเรียกกันว่า on call on แล้วก็ call C A L L คือพร้อมที่จะไปทำงานถ้ามีความจำเป็น สมมุติว่าจะชวนเพื่อนคนนั้นไปเที่ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ เขาอาจจะตอบว่า Sorry, I cannot. I'm on call. ขอโทษนะครับ แต่ไปไม่ได้ ผมต้องเตรียมพร้อมที่จะเข้าทำงานถ้าจำเป็น วลีนี้ใช้อธิบายใครๆที่พร้อมที่จะถูกเรียกเมื่อไหร่ก็ได้ เช่น A mother is on call 24 hours a day. A mother is on call 24 hours a day. คุณแม่พร้อมที่จะดูแลเราวันละ 24 ชั่วโมง